ไขความลับทำไมสายปาร์ตี้ถึงฟอร์มตกบนเตียง กลับมาพบกับรายการถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญ by Mr. MDX ครับ Mr. MDX ครับ มีคำถามจากทางบ้านที่ผู้ชายหลายคนสงสัยทำไมดื่มนิดหน่อยและรู้สึกคึกคัก แต่พอจัดหนักกลับคึกไม่ขึ้นครับ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะหลายคนเข้าใจผิดว่าแอลกอฮอล์ช่วยเพิ่มอารมณ์รัก จริง ๆ แล้วความรู้สึกคึกคักในช่วงแรกเกิดจากแอลกอฮอล์ไปลดความยับยั้งชั่งใจทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและกล้าขึ้นครับ แต่นั่นเป็นแค่กับดักชั่วคราวเท่านั้น เพราะเมื่อดื่มหนักขึ้นแอลกอฮอล์จะเริ่มโจมตีระบบในร่างกาย 3 จุดสำคัญครับ 1. มันไปกดระบบประสาททำให้สมองส่งสัญญาณไปที่น้องชายได้ช้าลงหรือไม่ถึงเลยครับ 2. มันทำให้หลอดเลือดหดตัว การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงน้องชายจึงลดลงอย่างมาก ซึ่งนี่คือสาเหตุหลักของปัญหานกเขาไม่ขันเลยครับ และที่ร้ายที่สุดในระยะยาวคือ มันเข้าไปทำลายการผลิตฮอร์โมนชายโดยตรงทำให้ความต้องการลดลง และสมรรถภาพถดถอยอย่างต่อเนื่องครับ โอ้โห เรียกว่าส่งผลกระทบทั้งระบบเลยนะครับ แล้วเราจะฟื้นฟูสมรรถภาพให้กลับมาเหมือนเดิมได้ยังไงครับ การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนคือต้องหยุดวงจรนี้ นอกจากการลดดื่มแล้ว การดูแลจากภายในเพื่อฟื้นฟูสิ่งที่ร่างกายสูญเสียไปก็สำคัญมาก เราต้องกลับมาเน้นการบำรุงระบบไหลเวียนเลือด และปรับสมดุลฮอร์โมนความเป็นชาย ให้กลับมาทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ วิธีหนึ่งคือการมองหาสารสกัดจากธรรมชาติ ที่เข้ามาช่วยสนับสนุนร่างกายครับ อย่างโสมและกระชายดำที่มีส่วนช่วยดูแลเรื่องการไหลเวียนโลหิตโดยตรง หรือซิงค์ที่เป็นแร่ธาตุจำเป็นต่อการสร้างฮอร์โมนชายตามธรรมชาติ ซึ่งส่วนผสมเกรดพรีเมียมเหล่านี้ถูกคัดสรรและรวบรวมไว้ใน MDX แล้ว เพื่อเป็นตัวช่วยให้คุณผู้ชายกลับมาฟิตเต็มร้อย และมั่นใจในทุกสถานการณ์ครับ ชัดเจนเลยครับสำหรับใครที่อยากฟื้นฟูความฟิตและดูแลสุขภาพผู้ชายแบบครบวงจร สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ วันนี้ผมและมิสเตอร์ MDX ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับหนึ่ง คิดค้นความล้ำหน้า เพื่อชีวิตผู้ชายมีระดับ